สวัสดีจ้า Rattana คนสกลกับลูกสาวเอียดีจ้า กินตำบักแตงจ้า ขนมจีน กินไหมล่ะ
Bordet är så varmt.
เออ สิว่ากินไหมลูก เอาไหมสลัด โอ้ ลูกแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวนั่งแป๊บเดียวเองเหรอลูก เดี๋ยวก็ได้ไป กินไหมเนี่ยสลัด นี่ผัก โอ้ย จานน้อยๆ ไปเอาจานน้อยๆ นะไป
Oj, förlåt, mamma.
มาจ้า มาจ้า กินตำบักแตง กินอยู่ระเบียง ระเบียงบ้าน นั่งกินอยู่ระเบียงนี่แหละจ้ะ ลืมจานน้อยๆ มาใส่ คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ แล้วนะจ้ะ
Oh my God, nu missade ni. Röra här sen. Han kan sett
หอม เออ เดี๋ยวขึ้นไปเอาของอ่ะ
Vänta.
มาเติมไหม ไปเอาน้ำเนี่ย ชูๆ ว่าลูกเนาะ มาจ้ะ มาจ้ะ สะระแหน่นะงามงาม ปลูก เด็กน้อยเพื่อนบ้านนะจ๊ะ เพื่อนบ้านท้องทุ่ง เจ้าเล่น มันมองของเล่น อยู่นี่ละ เอายังมา อยู่นี่ละ น้องเพื่อนบ้าน ไม่ได้ตำเผ็ดหรอกลูก
Jaha. La du ingen chili?
พริกมันออกแห้งๆ มันก็ไม่เผ็ดหรอกลูก ขอโทษขออภัยจ้ะ
La du ingen chili?
สอง แม่ใส่สองเนาะลูก โอชิ โอชิลีแบบเล็กๆ นะลูก ฮะ ขยับมาอีก กินก่อนค่อยไปเล่น มันอยากไปเล่น กินสักพักก่อน ถ้วย ถ้วย Rattana พริกมันก็เผ็ดเป็น ธรรมดา
Det på min mage.
ไปเอานมกินก็ได้
Så stark.
อืม เดี๋ยวจ้าเราหรอก เดี๋ยว FC ถามว่า
Jag bara mjölk.
เออ ไปแฮมตาเมอะ มันไปเอานมก่อนจ้ะ แม่กับเผ็ดคือกันโดนๆเที่ยวกินบักพริก ข้างนอกฮ้อนฮ้อน นั่งอยู่ระเบียงบ้าน ฮ้อนหลาย
Alltså, ser han?
โดนๆเดียวกินบักพริกจ้ะเผ็ดอยู่
Det är så här,
อืมขอโทษ
Det är så här, man kan
อืม
Mm.
เอาได้บ่แม่เอาให้มา โอ้
Gillar du han?
อืม
En gurka.
อืมกินลงเลย มาม่ากับเผ็ดคือกัน เออหน้าอันย่างตากแดด Rattana ก็มีสีเลย <laughs> เริ่มดำแล้ว ส่วนสิไปนอนอาบแดด สิเป็นจั่งใดน้อจ้ะ <laughs> เนี่ย เห็นแต่เขาเจ้าไปนอนอาบแดด พาลูกไปบายน้ำ น่าบ่ได้นอนอาบแดด ย่างตากแดด จักนาทีแล้วลูก น่ามาเห็นมันขาว ตัวหนังสือก็ขาว มองไม่เห็น เลข 7 อยู่ โอเค มันขาวขาว มองไม่เห็นนาที อย่ามาใกล้ด้วย มันสิติดกระเด็นใส่เอื้อกะ
Ingen kollar uppåt. Alla bara, åh, de där. Ingen kollar uppåt och kollar uppåt.
จะรู้จักปาก เขาเจ้าสิว่ากินมุมมั่ม มันไปเอาของก่อน ไปเอาหยังบ่จ้ะ มันเผ็ด ใส่พริกหน่วยเดียวกับเผ็ด โอ้ย ร่วง พี่น้อง สลัดกับห่อน้อยๆ ใบน้อยๆ รุดปาก เส้นขนมจีนหยังบ่ใหญ่ๆ เส้นขนมจีนใหญ่ๆ จักหน่อยละมา ก็สิไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำจ้ะ ห่อใส่กล่องไว้ให้ลูก ให้สามีเพิ่นสิไปทำงานจ้ะ เดี๋ยวแม่ก็ไปทำกับข้าว กินข้าวเอง เผ็ด เผ็ดสิลูก
Jag vill inte äta mer.
ย่างเลยนี่เนี่ยจ้ะ
Jag kan gå och leka.
อืมอืม ลูก กี่นาทีแล้ว เผ็ดหลาย เผ็ดเผ็ดเผ็ดหนัก เส้นขนมจีนก็ใหญ่ๆ บริษัทใดนอทำเส้นขนมจีนใหญ่ๆ กินไหมลูก กินไหมครับ อ่ะ นางจุกปาก เผ็ด จากนั้นที่แล้วลูก คำสุดท้าย กินน้ำก่อนเนี่ย น้ำสีแดง เล็บก็แดง น้ำก็แดง เผ็ด เผ็ดจ้ะเผ็ด กินอิ่มแล้วจ้า แล้วก็คิดฮอดคิดถึงสาวเยดิดว่า เป็นหยังคือบ่เฮ็ดคลิปกิน อันนี้ล่ะจ้ะ เพื่อ FC คิดฮอดคิดถึงสาวเยดิดจ้า เพิ่นสิไปเล่นกับพี่สาวจ้ะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากับสาวเยดิดนะจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Där.
อืม